แม้จะแจ้งเกิดมาจากการเป็นนักร้องหญิงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง แต่ต้องบอกเลยครับว่าสมาชิกบางคนของ BNK48 ก็ฉายแววความสามารถที่มากกว่าเป็นนักร้องครับ โดยเฉพาะกับสามสาวมากฝีมือที่มีโอกาสได้ฝากผลงานการแสดงเอาไว้ ให้แฟนคลับและเหล่าโอตะทั้งหลายได้ติดตามชมกัน ด้วยรายได้มากถึงหลัก 10 ล้าน ซึ่งถือเป็นการการันตีความสำเร็จได้อย่างชัดเจนครับอรพัชนันท์ เจียจิระโชค สาวสวยเสียงดีคนแรกที่ประเดิมงานภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จ ที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ในเรื่องแอปวอลแอปชนแอป ผลงานแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ผลงานเรื่องนี้สามารถทำรายได้ไปถึง 17.8 ล้านบาท หลังจากนั้น 15 วัน ออนก็มีผลงานภาพยนตร์สารคดีเรื่อง BNK48 Girl Don't Cry ร่วมกับเพื่อนๆสมาชิกวงที่ทำรายได้ไปถึง 13.35 ล้านบาท เฌอปราง อารีย์กุล หลังจากที่แฟนๆ ได้ชมผลงานของเฌอปรางใน BNK48 Girl Don't Cry อีก 2 เดือนถัดมาแคปเชอร์ก็ได้ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่อง Homestay บทบาทของพายที่เฌอปรางได้แสดงเอาไว้นั้น สร้างความประทับใจและได้รับคำชมจากผู้ชมเป็นอย่างมากครับ จนส่งผลให้ Homestay ทำรายได้ทั่วประเทศมากถึง 121 ล้านบาทครับ มิวนิค นันทพัฒน์เลิศนามเชิดสกุล ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งสาวมากฝีมือ มิวนิกที่กำลังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Sisters กระสือสยาม ที่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จสูง เนื่องจากเป็นผลงานที่เกี่ยวกับผีกระสือ มิติใหม่ที่ผสมผสานความแอคชั่นได้อย่างลงตัว หลังจากผลงานภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องนี้ โดย 3 สาว BNK48 ก็จะมีผลงานภาพยนตร์อื่นๆ ตามมาอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นการเอาใจเหล่าโอตะแฟนคลับอย่างต่อเนื่องครับ